ย้อนไปอีกหน่อยนะมันก็ไม่เคยฟังข้อธรรมของตื่นธรรมคำนี้ด้วยว่าเรื่องตายนะเพราะว่าการตายพุทธเจ้าสอนว่า ให้ให้พิจารณา ตาย เออก็เพราะว่า ให้ให้เตรียมให้เตรียมไว้เลยให้พิจารณาไว้เลยนี่จ้ะ เออให้ ให้รู้ให้ อะไรเนี่ยให้ให้ให้เตรียมมาให้เตรียมเรื่องตายนะเตรียมตายเตรียมตายให้เตรียมตายเตรียมตาย เนี่ยถ้าให้พิจารณา การตายเนี่ยให้เตรียมตาย นะ ที่ให้ที่ให้เราภาวนาปฏิบัติเนี่ยให้ให้นึกถึงความตายเนี่ยท่านบอกให้เตรียมตาย เขาแปลแบบนี้จ้ะ มันก็จะแปลว่าถ้าถ้าเรา ทำกรรมฐาน อันมรณสตินะ กรรมฐาน เน่าเปื่อยตั้งแต่เป็นมีลมหายใจลมหายใจดับธาตุดับธาตุไฟธาตุน้ำธาตุลมธาตุดินอะไรแตกสลายย่อยสลายอะไรเขาไม่พูดอย่างนี้เขาพูดว่า ให้นึกถึงความ ให้เตรียมตาย ให้ให้เตรียมให้พูดแต่เตรียมไว้เลยเตรียมไว้เลยตั้งใจไว้เลยต้องตายอะไรเงี้ย ความตาย เนี่ยแหละให้ให้ให้นึกถึงแบบนี้เลยว่าพระพุทธเจ้าสอน ให้เตรียมตัวตายให้นึกถึงความตาย เขาก็เน้นอยู่แค่นี้แหละ แม่บอกโอ้ยเมื่อไหร่จะพูดว่าเมื่อไหร่จะพูดว่าอย่างนั้นแหละจ้ะว่าทำไมถึงให้นึกถึงตายอย่างเงี้ยเพราะอะไรท่านไหนนึกถึงความตายก็ก็ก็ไม่พูด อ้าว ทำไมพระพุทธเจ้าถึงสอนให้นึกถึงความตายเพราะอะไรเนาะเพราะอะไรเนาะ ทำไมไม่พูดเนาะอะไรนะก็มีแต่ว่าพุทธเจ้าสอนพุทธเจ้าสอนสอนให้เราเตรียมตัวตายเตรียมตัวตายต้องเตรียมตัวตายเพราะยังไงต้องตาย นี่จ้ะ พูดแค่นี้ละจ้ะ หนูจะพูดไหมล่ะ ว่า พระพุทธเจ้าสอนเหมือนกันให้พิจารณาให้พิจารณาว่าพวกเราเนี่ย แต่ว่าภาษาปฏิบัติก็ให้มรณาสติเอามาทำกรรมฐาน เอามาทำวิปัสสนาพิจารณาเรื่องความตาย
ไม่เอาลงรูปหรือแม่ไม่เอาลงรูปถูกไหมแม่ ไม่หลงรูปอันนี้ถึงในความตายเลยจะได้ไม่หลงเลย
อืมถูกถูกค่ะแต่ว่าลงมือทำนะจ๊ะ ลงมือทำก็ให้กำหนดว่า ร่างกายมนุษย์เราเนี่ยยังไงเสียเกิดมากับคู่กับความตายให้อธิบายแบบนี้นะจ๊ะ ถูกไหมบัดนี้ ให้นึกถึงว่าเกิดมา พวกเราเกิดความตายรอเลย ก็เลยเป็นการเป็นคำสอนจริง เป็นคำสอนจริงว่าให้นึกถึงความตายแต่แล้วทำไงมนุษย์อยู่ๆจะมา นึกถึงความตายโดยที่ไม่มีอุบายบัดนี้ แน่ไม่มีอุบายมามาสอนใจที่มันหลงมัน ใจมันเป็นอวิชชา ใจมันหลง มันหลงตัวหลงตนแล้วมันก็ปกปิดแล้วมันก็ไม่ยอมคิดเรื่องตายพูดเรื่องตายไม่ได้อัปมงคลพูดเรื่องตายไม่ได้เป็นลางไม่ดีพูดเรื่องตายไม่ได้ เป็นเหตุไม่ดีเป็นเหตุร้ายนาน นี่เราต้องเราต้องสอนให้คนฟังเราต้องอธิบายให้คนฟังแบบนี้ ไม่ใช่พูดแค่ห้วนๆว่าพุทธเจ้าสอนให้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 ถึงนึกถึงความตายนึกถึงความตายนึกถึงต้องตายต้องตายเนี่ยต้องตายยังไงพวกเราเนี่ย ให้นึกถึงความตายตลอดเลยอย่างนี้จ้ะ แต่ว่าเราอยากให้ขยายอยากให้เพิ่มให้ให้คนมัน เห็นชัดชัดชัดจ้ะ อย่างที่แม่พูดเมื่อกี้ค่ะว่าเพราะพวกเราเกิดมาไม่มีใครไม่ตายเพราะกำหนด กำหนดอายุมนุษย์ร้อยปีเป็นเกณฑ์เพราะว่าอะไรถึงตายเพราะสังขารไงสังขารมาประชุมกันมันเป็นธาตุมันไม่ใช่คนนะ ธาตุมาประชุมกันเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วมันก็ตับดับไปก็คือว่ามันได้ที่มันก็เฉาลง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 เฉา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 ชรางอมเหี่ยวย่นสุดแล้วไม่มีใครทำแล้วเราไม่มีโรคภัยไข้เจ็บก็ตายเพราะมันเฉา นี่เราที่ว่าให้พิจารณาเห็นความตายแต่ทีนี้พระเจ้า พ่อแม่ครูอาจารย์ทรงพระปัญญาถึงได้ให้พวกนักปฏิบัติเห็นความตายที่ทั้งที่มันไม่เฉา จ้ะทั้งที่มันไม่เฉายังไม่ถึงเวลา ตามธรรมชาติ ที่มันเฉามันเฉาตามธรรมชาตินั่นนะเพราะมันนาน เพราะตั้งอยู่ดับไปไง แต่ท่านให้ทำอะไรท่านให้กำหนดเนี่ย กำหนดให้เราเห็น ให้ให้เห็นว่ากำหนดให้เห็นรูปร่าง เป็นวัยหนุ่มวัยสาววัยวัยกลางคนวัยชราวัยแก่วัยมรณะวัยนี่แหละขึ้นเมรุ ให้เห็นภาพไปเรื่อยๆ ธาตุลมดับธาตุไฟดับธาตุน้ำดับธาตุน้ำแยกแต่ทั้งเก้าธาตุดินเน่าเปื่อยย่อยสลายนี่นี่ท่านให้พิจารณานั่นแหละคือนั่นถ้าว่าการว่าให้เห็นความตายให้เห็นแบบนั้นถึงจะเป็นการเห็นเห็นเห็นทั้งๆที่ ร่างกายเราอยู่ในวัย เต็มที่ไม่อีกนานกว่ามันจะเป็นแบบนั้นแต่ให้เห็นก่อน เนี่ยเป็นอุบาย มนุษย์ถึงจะกลัวความตายแล้วก็จะได้ รีบเร่งทำตามท่านจะจะได้ไม่ตายปลอมไม่ตายเทียมไม่ตายสมมุติ ตายทั้งทีตายวิมุตติตายแล้วไม่เหนือเกิดเหนือตายไม่ตายอีกไม่มาเข้าร่างก้านด้าน ธาตุสี่ดินน้ำลมไฟอีกไม่มาก่อตัวขึ้นมาใหม่อีก ก่อตัวเจริญเติบโตแล้วก็ดับลงเจริญเติบโตแล้วก็ดับลงอายาจะไม่เป็นแบบนั้นแต่พระพุทธองค์ถึงได้มาสอนให้เราเนี่ย พิจารณาความตายให้เห็นความตายให้อยู่ความตายอย่างที่เขาว่านะจ๊ะแต่ทำยังไงมนุษย์ถึงจะจะอยู่ทำไมมนุษย์ถึงจะ จะจะเห็น ก็เราถึงได้มี ธรรมะ วิปัสสนาพิจารณามรณานุสติ การตาย ไม่ก็การ อสุภะอสุภัง นะ จ้ะเน่าเปื่อย จ้ะ โยนตายแดงกาหมากินหมดเกลี้ยง อันนี้ เล่าให้ฟัง อ่ะมันค่อยๆนึกได้เพราะไปฟังเขาแล้วก็ไปลุ้นเขาน่ะนะ <laughs> เรื่องเรื่องก็เลื่อนไปไหนเอ้าเอาหน่าหน่อยว่านะ ก็โมทนาบุญนะ ที่คนเชื่อท่าน เยอะมากเลยนี่จ้ะคนมาคนมาพึ่งคุณมากมากมากขอบคุณนะที่ที่มาช่วยพระศาสนาเนี่ยแม่พูดจากใจนะ ขอบคุณนะที่มาช่วยพระศาสนาขอบคุณนะโมทนาบุญนะที่มาเผยแผ่คำสอนพุทธเจ้า ที่มาเป็นกำลังพุทธเจ้าไม่งั้นแม่ยอมรับคนตื่นธรรมแล้วนะ จ้ะ แม่ยอมรับค่ะ เพราะว่ามันมีอยู่คำหนึ่งเขาพูดว่า อืม ถึงเขาจะไม่ได้บวชอะไรเงี้ยเขาว่าเนี่ยอีกปีกว่าๆเขาจะต้องบวชแต่พอถึงตรงนั้นถึงเขาจะไม่ได้บวชเขาจะมีอันเป็นไปเขาก็ไม่เสียใจเขาถือว่าเขาได้พา พาปลุกคนทั้งประเทศ ตื่นขึ้นมารู้จักธรรมพระเจ้าตื่นขึ้นมามาพบคำสอนพระเจ้าอย่างน้อยก็เป็นล้านล้านแล้ว อย่างน้อยเป็นล้านล้านแล้วถึงจะไม่ได้บวชถึงจะไม่เป็นไปก็ไม่เป็นไรได้ปลุกคนไทยทั้งประเทศ ขึ้นมาฟังขึ้นมาพบคำสอนพระเจ้าเป็นล้านล้านแล้วนี่แหละค่ะได้ใจแม่เลยค่ะ แม่บอกสาธุนะคนตื่นธรรม อย่างนี้ค่ะมันต้องแยกแยะ นี่แหละ ที่มาพูดมาทั้งหมดแม่ให้การบ้านหนูที่หนูกำลังจะไปทำขั้นอภิมหาละเอียด ก็เลยไปขอยืม ยืมเหตุที่เกิดจังๆนี่แหละมามาอธิบายไปตีไปตีเหตุไปตีธรรมะนั้นๆอะไรอย่างนี้จ้ะ ไปเหมือนก็ทบทวนว่าเราผ่านจริงหรือไม่อย่างนี้จ้ะ นี่นะใจแบบนี้ถึงได้ว่า ไม่ สิ่งถูกก็พูดถูกสิ่งผิดก็พูดผิดสิ่งใช่ก็บอกว่าใช่สิ่งไม่ใช่ก็ว่าไม่ใช่ บอกยืนยันคำพูดตัวเองที่บอกว่าไม่เคยโทษใคร ไม่เคยมองใครเป็นคนผิดไม่เคยดูถูกดูแคลนไม่เคยมอง ทุกคน ผิด ทุกกรณี ทุกคนไม่มีใครผิดทุกคนไม่มีใครไม่ผิด แม่จะยืนยันคำพูดแม่แบบนี้ค่ะ อ๋อไม่มีใครผิดหรอกค่ะอ๋อไม่มีใครถูกหรอกค่ะ อย่างนี้ค่ะ นี่แหละค่ะเพราะอะไรว่าไม่ไม่ว่าใครในโลกใบนี้ก็เพราะอะไรก็ทุกคนยังยังเป็นธาตุยังเป็น ไม่ได้กำจัดเชื้อเชื้อธรรมชาติที่มันให้กำเนิดเรา เพราะนั้นแม่ถึงบอกว่าแม่ไม่มองใครในแง่ในแง่ผิดถูกไม่มีใครผิดไม่มีใครถูก นี่คือแม่มองแบบนั้น ด้วยใจ เพราะนั้นหนูเอาข่าวอะไรมาส่งหนูเอาข่าวอะไรมาส่งกลับไปกลับมาเออการของญาติธรรมแม่เฉยค่ะแม่ถือว่าเออสาธุสาธุกูจะได้สาธุตลอดสาธุที่มีกำลังของพระศาสนาก็แค่นั้น เยอะแล้วนะเนี่ย เออเอาไงอีกมีอะไรอีกอะข้อหักข้อ
จบแล้วไง
เออเอาสิเอาสิ จ้า อืม นะแล้วก็ เออจบแล้วล่ะอ๋อแถมหน่อยได้ไหม บุ้ย
ได้ค่ะ
เขาชอบแถม อืม เอาเป็นอย่างนี้ค่ะ แม่แม่พูด เราเป็นคนปฏิบัติเนี่ยนะ เราจะต้องช่วยตัวเราให้ถึงที่สุดคือ เออ เราให้ให้สิ่งของเพื่อนเพื่อนสหธรรมเพื่อนที่เดินทางเห็นแดนบรรทุกด้วยกันเนี่ยเราไม่หวังผลตอบแทน จาก จากหัวใจค่ะไม่หวังผลตอบแทนไม่หวังผลกลับมาไม่หวังผลอะไรที่จะต้องให้ฉันเพราะถ้าเราหวัง ก็ไม่เป็น จิตเราก็ไม่ไม่ไม่เหนือธรรมชาติ อ่าเพราะว่าถ้าถ้าหวังมันเป็นคนทางโลกอยู่นะลูกคนทางโลกเขาจะให้กันไปให้กันมา มันเป็นธรรมชาตินั่นน่ะคือว่าน้ำใจ เขาคือธรรมชาติเขาเป็นอย่างนั้นเขามีน้ำใจ มึงให้กูวันละกูมีสิ่งของกูให้มึง วันต่อไปก็ดูแลกันไปให้ของกันไปให้กันมานั่นมันคนธรรมชาติ แต่เวลานี้เราเป็นคนอยากออกจากธรรมชาติเพราะนั้นการให้ของ เราจะไม่หวังผลตอบแทน เราจะต้องไม่แล้วผู้ผู้รับก็อย่ามามากังวลว่าจะต้องหาหาของตอบแทน เพราะเรากำลัง จะออกจากธรรมชาติเราอย่าอยู่กับธรรมชาติแม้แต่สิ่งแบบนี้ แม้แต่ข้อข้อนี้ เพราะที่เราให้กัน เราเยียวยา เพราะว่าเราเดินทางร่วมกัน เส้นทางเรา เดินแบบนี้เราไม่ได้ปลูกได้ฝังไม่ได้รดน้ำพรวนดินไม่ได้หุงข้าวต้มแกงไม่ได้ทำไร่ไถนาไม่ได้ปลูกผักปลูกหญ้าเราอาศัยอาศัยสาธุชนคนโลก ที่เขาทำทานมาแล้วอีกทีก็อาศัยเสบียงที่เรามีเราก็ทุกบรรทุกไปแล้วเพื่อนร่วมเพื่อนเพื่อนเพื่อนร่วมเดินทางเขาก็ขาด เขาอาจจะถือเสบียงมาไม่พอเราแบ่งปัน ให้เพื่อนเพื่อนที่กำลังจะข้ามฝั่งเหมือนกันกับเราเพื่อนที่กำลังจะออกจากโลกใบนี้เหมือนกันกับเราเพื่อนกำลังเดินเส้นทางเดียวกับเราทำไมล่ะทำไมจะต้องห่วงเอาทำไมผู้ผู้รับจะต้องเป็นห่วงหานั่นหานี่ตอบแทนหยุดนะ หยุดตั้งแต่วันวินาทีนี้เป็นต้นไปไม่งั้นเป็นคนธรรมดาเหมือนเดิม อย่ามองข้ามของแบบนี้เป็นคนแบบทั้งโลกกูพี่แม่คนให้ของกูมากูต้องหาตอบแทนเขาให้ของกูมากูต้องตอบแทนหยุดเลยนะ เราได้แต่แด่บุญดุลได้แต่อนุโมทนาได้แต่สาธุมีกุศลมีอานิสงส์มีเส้นทางที่ภาวนาขอบุญนี้จงบังเกิดกับผู้ให้เรา แค่นั้นนี่คือเอาชนะ ยกยกยกชีวิตยกเส้นทาง ที่เราเดินกำลังออกจากโลกใบนี้ ต้องเอาตรงนี้ออก ไม่ต้องไปคุ้นคิดกูจะต้องหายนี่ไปแตะไปตอบแทนกูต้องคิดอันนี้ไปคืนให้กูจะไม่ไปน้ำใจหยุดเลยนะนั่นมันทางโลก ไม่ใช่ทางธรรม